โดนเก๊เป็นแสนๆแต่ก็ไม่สามารถทำให้เราหยุดยั้งความสำเร็จได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมโดนรุ่นไหนบ้างติดตามชมในคลิปนี้ครับ ครับจากที่เกริ่นไปเมื่อท้ายคลิปที่แล้วนะครับเรื่องที่ว่าผมเคยโดนพระเก๊อะไรบ้างนะก็มีพี่ๆ FC หลายๆคนนะครับ ถามว่าตั้งแต่เล่นพระเคยโดนพระเก๊ไหมต้องบอกว่าเคยโดนนะครับเคยโดนเยอะมากด้วยนะครับแต่ว่าทุกองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นครูวันนี้ก็เลยนำพระที่เคยโดนเก๊ส่วนหนึ่งนะเอามาแบ่งปันเอามาแบบพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะครับส่วนใหญ่พระเก๊เนี่ยที่โดนเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งความรู้เราอาจจะยังไม่มากพอเห็นพระได้ไม่มากพอยังจดจำพิมพ์พระเนื้อหามวลสารของพระเนี่ยได้ไม่แม่นยำเท่าที่ควรแล้วเรามีการออกไปซื้อเองซื้อแบบไม่มีประกันนะซื้อแบบโต๊ะจรที่เขาวางขายนะครับตามตลาดพระตอนเช้าหรือตามสนามพระต่างๆหรือแม้กระทั่งตามงานประกวดพระเนี่ยถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราไม่สามารถคืนเขาได้นะครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับมันก็เป็นวิถีของแต่ละคนที่จะทำธุรกิจนะครับวันนี้ก็มีพระทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าหลายรุ่นด้วยกันนะครับมีทั้งพระเนื้อผงพระเหรียญนะครับอย่าง องค์เนี้ยเป็น เหรียญเยือนอินเดียนะครับเนื้อทองแดงอันเนี้ยซื้อจากใน เว็บที่เขาค้าขายพระกันแล้วกันนะฮะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นเว็บอะไรนะครับพอเจ้าของพระส่งมาให้เนี่ยพอดูปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยรู้เลยว่าไม่แท้แต่พอติดต่อกลับไปปั๊บเขาไม่ติดต่อกลับเลยนะครับต้องบอกว่าก็ไปแจ้งความอะไรกันเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เงินคืนนะครับอันนี้ก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพระไม่ดีแต่ว่าพอติดต่อกลับไปไม่ได้เงินคืนนะครับ แล้วก็อย่างมีองค์นี้นะสมเด็จปกโพนะครับปี18เป็นเนื้อยุคต้นนะเลี่ยมเงินมาเรียบร้อยเลย ก็คือมีคน inbox มาหาผมตอนนั้นผมก็เริ่มเล่นพระใหม่ๆ เอา inbox มาหาผมแล้วก็มาพูดง่ายๆว่า เรายังเป็นมือใหม่แล้วเขาก็แทงมาถูกคนด้วยก็เราก็ออกไปร้อนวิชาครับราคามันผิดหูมันฟังได้ก็เลยซื้อเข้ามาปรากฏว่ากลับมาดูที่บ้านปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยเลยครับคือตัวด้านหน้าเนี่ยมีความใกล้เคียงนะแต่เนื้อไม่ได้ครับแต่ข้างหลังเนี่ยก็มีความเบลอร์นะครับก็เป็นพระอีกองค์ที่ไม่แท้นะแล้วก็จะมี นี่ครับเป็นพระกลีบบัวใหญ่ นะกลีบบัวใหญ่เนี่ย พอดูจากพิมพ์พระดูจากมวลสารเลยแหมมีความใกล้เคียงมากเลยแต่ด้วยความโลภครับราคาผิดหู นะส่วนใหญ่นะจะตกม้าตายด้วยความโลภอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าบางทีพระเล่นกัน10,000เนี่ย มีคนส่งมาขาย 4,000 3,000 5,000 เนี่ย ความโลภมันครอบงำแล้วมันเห็นว่ามีโอกาสทำกำไรเยอะก็ซื้อเข้ามาปรากฏว่า เราไล่ดูรายละเอียดขององค์พระของตำหนิรูปพรรณสันฐานเนี่ยไล่ดูไม่ครบด้วยความที่เราไม่ละเอียด หรือเรายังจำไม่แม่นเนี่ยโดนครับองค์นี้ก็เคยโดนหรืออันนี้ครับสองอันนี้ก็ โดนในสนามพระนะครับมีที่งานประกวดตอนเช้ามืดเช้ามืดนะครับเป็นพระเลี่ยมพลาสติกมาพอเลี่ยมพลาสติกมาปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยครับดูตอนดูเนี่ยลงกล้องเนี่ยพระเหรียญเนี่ย หน้าหลังดูแท้แต่พอกลับมาที่บ้านมาแกะดูตัวตัดไม่แท้ครับเพราะฉะนั้นซื้อพระตามงานประกวดนะครับก็ควรจะต้องซื้อพระที่ไม่เลี่ยมนะครับเป็นพระเปลือยๆแบบนี้มันจะทำให้เราดูพระได้360องศาเลยนะครับนะ แล้วก็ยังมีพวกรูปเหมือนยันตรีอันนี้ก็เคยโดนนะครับเนี่ยโดน พอมาเทียบกับองค์จริงก็คือเนื้อไม่ได้แล้วหน้าตาก็จะดูเบลอหลังก็จะดูเบลอนะครับ สมเด็จคะแนนยันตื้นนะแต่อันนี้มันเป็นพิเศษคือข้างหลังเนี่ยมันดันเป็นยันลึก <laughs> คือหน้าเป็นยันตื้นหลังเป็นยันลึกตอนนั้นก็ยังจำพิมพ์พระได้ไม่แม่นนะฮะ ยันตื้นเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขายันลึกเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาแต่เนี้ยเหมือนเอาสองแม่พิมพ์มารวมกันในองค์เดียวครับมันก็เลยทำให้ เราเองเหมือนกับตกม้าตายอีกเหมือนกันครับด้วยความที่เราไม่แม่นยำนะครับนอกจากที่เงินต้องมีแล้วตาต้องถึงด้วยนะครับในการที่จะดูพระนะองค์นี้ก็เรียบร้อยเลยครับโดนไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีพระนางพญาเนื้อดิน องค์นี้เนี่ยสีของเนื้อปูน สีของเนื้อพระเนี่ยจะดูแบบเป็นสีสดมากเกินไปจริงๆเนื้อพระ จะต้องเป็นลักษณะของดินที่เอาไปเผาสีก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่อันนี้มันจะไปโอ้โหแบบสีมันสดมากครับตอนซื้อมาก็ไม่ได้ระแวดระวังครับเรียบร้อยครับโดนครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังดีว่าไม่กี่ตังค์นะครับ เป็นลักษณะของพระหล่อก็มีนะพระหล่อก็มีนะครับก็มีวัดใหม่อัมพรนะเป็นพระกริ่งวัดใหม่อัมพร อันนี้ก็คือ ผิวพรรณวรรณะไม่ได้ครับแต่ตอนนั้นเราซื้อเราก็อาจจะพระผ่านมือเราน้อยแล้วเราก็เลยชะล่าใจครับเรียบร้อยครับอีกหนึ่งองค์นะ อันนี้จะเป็น รูปเหมือนใบโพนะครับรูปเหมือนใบโพเป็นเนื้อโลหะ ก็จะมีด้วยกันคือเนื้อขันลงหินแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับแต่อันเนี้ยก็ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรไม่รู้นะครับโค้ดที่ตอกที่เป็นตัวนะเนี่ย พอมาเทียบกับในตำราแล้วไม่มีฮะนะแบบนี้ในตำราไม่มีนะครับก็คือเป็นพระที่ไม่แท้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนั้นซื้อมาด้วยความที่เราจำโค้ดได้ไม่แม่นยำมากพอว่าโค้ดมีกี่ตัวใช้ตอกอะไรบ้างเราเห็นปุ๊บลักษณะโค้ดแบบนี้เป็นโค้ดนะเราซื้อมาปั๊บพอมาส่องกล้องดูปุ๊บกลายเป็นโค้ดเนี่ยมันถูกถอดออกมานะโค้ดมันถูกถอดมันไม่ใช่โค้ดที่ เป็นการตอกนี่ก็คือเป็นพระเก๊อีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับของจำนวนพระที่เอานี้เอามาให้ดูกันคร่าวๆนะครับส่วนใหญ่สาเหตุที่เราพลาดนั้นข้อที่1คือด้วยการที่เราศึกษายังไม่มากพอจำพิมพ์พระได้ไม่แม่นยำนะครับควรจะต้องมีตำราที่ถูกต้องเนี่ยอย่างน้อยสัก 2-3 เล่มนะเอามาเปิดดูเปรียบเทียบดู ข้อที่2ก็คือด้วยความโลภด้วยความโลภด้วยความโลภครับสาเหตุหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความโลภเช่นพระเล่น100แต่มีคนมาขายเราในราคา20เรามีโอกาสทำกำไรได้80เราก็เลยซื้อโดนความโลภเข้าครอบงำครับนะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อ พระในราคาปกติอาจจะซื้อ90ขาย100ซื้อ80ขาย100กำไรมันน้อยแต่พอมีคนมาขาย20เพื่อขายได้100เราก็เลยโอ้โหเต็มเข้าข้อเขาเลยครับพูดง่ายเต็มเท้าเลยว่าง่ายๆครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เช่าพระกับคนที่เขาเป็นเซียนพระที่ได้มาตรฐานที่มีหน้าร้านนะครับมีตัวตนแล้วก็ขอการรับประกันจากเขานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรทางร้านก็ดีหรือการออกบัตรการรับรองพระก็ดีนะครับเราจะได้ความสบายใจตรงนี้ว่าเราสามารถจ่ายเงินออกไปแล้วก็ได้พระแท้กลับมาแน่นอนครับแล้วเราก็เอาพระองค์จริงเนี่ยมาเทียบกับในตำรามาปรึกษาจากในตำราดูองค์จริงดูในรูปดูองค์จริงดูในรูปให้เกิดความเคยชินเกิดความชำนาญแล้วเราก็สามารถที่จะไปออกไปเช่าพระรุ่นนี้กับคนอื่นๆได้นะครับถ้าใครยังไม่แม่นยำโอกาสที่ ออกไปเช่าพระโดยที่ไม่มีการประกันไปเดินงานประกวดหรือไปเดินในสนามพระเนี่ยมีโอกาสพลาดสูงมากๆสูงมากๆเลยนะครับนะเราอาจจะเช่าพระจากเซียนพระเราอาจจะซื้อแพงนิดนึงหรืออาจจะมีโอกาสไปทำกำไรต่อได้น้อยแต่นั่นคือเขาได้ประกันให้เราแบบ 100% แล้วนะครับก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปดีๆนะครับถ้าใครชอบนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งทางด้านขวามือให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปนะครับว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับวันนี้สวัสดีครับ